สวัสดีครับผมปอนครับ
สวัสดีค่ะ
โอครับ
กิฟค่ะ
อยู่กับพวกเรา 3 คนอีกครั้งหนึ่งนะครับผมกับช่อง IPOND TV นะครับ นี่ก็จะเป็น reaction กับฝั่ง T-POP เนาะก็เป็นบอยแบนด์วงใหม่ที่เพิ่งเด
อ่ะฮะ
ครับ
บิวต์สดๆร้อนๆนะ ซึ่งก่อนนี้พวกเราก็ติดตาม
ใช่ อืม
กันมานานแล้วเพราะแอบได้ยินชื่ออยู่เพราะว่าเนื่องจากว่าวงน้องวงนี้เนี่ยก็คืออยู่ค่าย
ครับ
XOXO Entertainment ซึ่ง
อ่ะ
ครับ
เป็นค่ายเดียวกันกับ 4EVE
ครับผม
เนาะก็เลยแบบจับตามองมาตลอดแล้ววันนี้เขาก็น้องๆก็คือเดบิวต์มาแล้วนะผม
ครับ
อ่ะฮะ
กับวงที่มีชื่อว่า Atlas นั่นเองนะครับผมก็สมาชิกประกอบไปด้วยใครบ้างนะน้องโอ
แอตลาส
เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักพร้อมๆกันนะครับ
ขออนุญาต
ฮะ
ใช้มือถือเปิดดูข้อมูลนะ
ใช่แล้ว
ครับผม
จะได้รู้จักไปพร้อมๆกันนะครับ
คนแรกเลยคือน้องมิวออน
มิวออนมิวออนเลยเหรอ
มิออนอืม
มิวออน
โอ้ยชื่อน่ารักนะมิวออน
อือฮึ
แล้วก็จะมีน้องภ
น้องภูมิ
ูมิ น้องจูเนียร์
อ่ะจูเนียร์
น้องจูเนียร์
น้องแท็
น้องแท็โอ้ชื่อเท่นะ
แท ใช่
น้องเออร์วินหรืออาจ
น้องเออร์วิน
เออร์วิน
จะออกเสียงว่าเออร์วิน
น่าจะเป็นเออร์วินนะ
เออร์วิน
อ่ะฮะ
มีความลูกครึ่งนะ
อ่าใช่
แล้วก็น้องไน
น้องไนซ์
ซ์
ไนซ์
น้องไนซ์
แล้วก็น้องเจษ
น้องเจษโหชื่อเท่ๆทั้งนั้นเลย
น้องเจษ
ครับ
วงนี้นะครับแล้วก็วันนี้เขาก็เดบิวต์มาแล้วพร้อมกับซิงเกิลที่มีชื่อว่า Mayday
Mayday
เดย์
Mayday โอ้ยชื่อเท่นะ
Mayday
อ่า
ครับก็เดี๋ยวไปดูตัว MV พร้อมๆกันเลยนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับ Atlas
Atlas
โอ้
อันนี้เห็นใน teaser
เท่อะฉาก
โอ้เท
เปิดเท่มาก
่
นี่น้องคนนี้คุณหน้าอยู่
น้องไนซ์
น้องไนซ์
อืม
Debut single
ไม่ได้ไม่ได้
โอ้
โอ้โหอุ้ยข้างหลังสวย
อุ้ย อือหือ โอ้
โอ้ เสียงเท่มาก
อือหือ
ชอบดนตรีจัง
โอ
อุ้ยโอ้
้
โ
มีความดื้อดื้อดื้อ
อ้ยสิ่งนี้สวย อันนี้ชื่อน้องเออร์วินใช่ไหม
เออร์วินเออร์วิน
เพราะว่าแบบว่าเป็นคนลูกครึ่งมาก
เออแรปแรปไลน์เท่ดีอะ
อันนี้น้องเจษอ่ะ โอ้
costume ดีนะ
เท
จริงเขาตัวดี
อื่ม
โอ
โอ้
้
ตึงตึงตึง
บีทหนักดี
ใช่บินหนักมาก
อืม
อ๋อติดหูแล้วเนี่ย
ชอบชอบชอบ ไปเอเอ
แรปลายเท่ดี
จริงเท่มาก
อืม
ชอบซีนที่พระจันทร์อยู่ข้างหลังจังเลย
เนาะสวยเนาะ
อืมทีนี้สวยเนาะ
อลังดีอ่ะ ว้าว
อืมท่อนนี้เท่อืม
อุ้ย อันนี้เท่ น้องหล่อด้วยหล่อมาก
น้องแพทนะ นี่น้องจูเนียร์
นี่น้องเจษใช่ไหม
น้องเจษ อู้น้องไนท์อ่ะน้องไนท์เท่
บีทหนักมากเลย
ชอบ beat ท่อนฮุกนะ
มาก Mayday Mayday
ดี
อืมดนตรี
อ๋อชอบตรงนี้ด้วย ทิ้งช่วงไว้
ไปเอ
มันเป็นช่วงที่แบบว่าจะมีท่าเออ
โอ้
เออ
น้องเลออน น้องภูมินี่เหมือนจะมีสองผมสองสี
ใช่ใช่ปะคนนี้หัวสีฟ้าฟ้าน้ำเงินปะ
ใน MV สีน้ำเงิน อืมเท่ อู้ อืม โอ้
มันยังไม่จบเหรอ อ๋อ อ๋อ
อ๋
อ๋อ
โอเค
โอเค
ออุ้ยเท่นะ
เท่นะเท่เท่เท่
อื
อื
ม
มเท่มาก ขอชมก่อนเลย
อ่า
ครับ
เรื่องดนตรีเรื่องบีท
ครับ
ใช่
มันแบบว่ามันมีความหลากหลายเนาะมันจะมีเสียงมันจะมีเสียงนึงก่อน
อืม ตื้อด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 ื้อเหมือนเพลงอาหรับนิดๆเออมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งเออ
ช่วงแรกๆเออ เออนิดนึง ช่วงหนึ่งที่มันจำไม่ได้แรกๆนั่นแหละที่แบบจะเข้ามาในหูแล้ว
อ่าฮะ
แล้วก็จะมีที่มีหลังฮุกปะที่มันจะมี
แบบดี
อ่าใช่
เหมือนเหมือน
ใช่
เออ
เพลงพวกเม็กซิโกประมาณนั้นนะ
เขาจะ เขาเขา
เออนะ
เออ
จะแทรกมาเป็น
ใช่
ใช่ใช่
ช่วงๆ
ใช่
ใช่
อะไรอย่างเงี้ยเออ
นั่นแหละมันทำให้แบบว่าเพลงมันดูแบบอุ้ยมันมีอะไรที่มันหลากหลาย
เอามีลูกเล่นใช่
อืม
แล้ว beat หนัก
ใช่บีทหนักอยู่แล้วตั้งแต่เปิดเลย
beat หนัก beat หนักเนาะใช่เปิดโดยเฉพาะท่อนฮุกเนี่ย
เออ
ท่อนฮุก
มันมาก
เออ
อืม
แบบต้องโยกตามเลย
ตอนเนี้ยจำได้แล้วตื้อดื้อดื้อดื้อเออเออ
เตอเตอเดอ up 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 ไหนนี่เขาร้องอีกทีหนึ่งเนาะ
อ่า อ่ะฮะ
แล้วก็จะมีช่วงที่เว้นช่วงที่เหมือนก่อนเข้าเป็นน่าจะเป็นช่วง dance break หรือเปล่า
อืม
อ่า
ไม่มั่นใจเหมือนกันช่วงนั้นแต่แบบเท่นะ
เราอะ
ใช่
เท่มาก
ชอบความหลากหลายของดนตรีที่แบบว่าท่อนอาจจะแบบว่าไม่ได้แบบว่าเป็นเส้นตรงนี้
เออ
อ่าไม่ได้ซ้ำกันเกินไปใช่
มันเออมันจะมีแบบช่วง
กราฟมันมีแบบขึ้นลงอะไรเงี้ย
drop จังหวะลงบ้างเพิ่มเครื่องดนตรีขึ้นมาบ้างให้จังหวะมันดูสนุกขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ ใช่แล้วยิ่ง ยิ่งฟังกับลำโพงอ่ะ
อ่ะฮะมันจะตึบๆเนาะ
แจ๋ว
ตึบ
ตึบๆแบบ beat มันหนักอะไรเงี้ยดีดีในส่วนนั้นนะครับแล้วการถ่าย
เออ ครับ
MV ก็
สวยสวย
MV
สวย
มาก
สวย
ชอบสุดคือที่เป็นเหมือนเอาน้องออกมาจากโกดังอะแล้วข้างหลังมันจะเป็นเหมือน
อืม ใช่
CG พวกของดวงจันทร์อะ
ใช่ ดวงจันทร์หรือดาว
เออดวงจันทร์สวย
ท้องฟ้า
เคราะห์นะ
ดาว
สวยมาก
เรา
เคราะห์
สวยสวยมาก
ไม่แน่ใจอาจจะเป็นดาวเคราะห์หรืออะไร
หรือดวงจันทร์นั่นแหละอ่ะสวย
สวยสวย
สวยมาก
มาก
ซีนนั้นสวย
ละสายตาไม่ได้เลยสวย
อ่ะฮะ
ใช่
จริงๆแล้วคือน้องๆคือแบบเท่เท่มากต้องยอมรับว่าจุดหนึ่งของจุดแข็งของวงนี้คือมันเท่สไตล์
อืม
อ่า
เท่อ่ะฮะ
ออกมาพร้อมกันคือแบบเท่มากจริงๆเนาะแต่ทีนี้มันก็จะแบบมีจุดเล็กๆน้อยๆ
อืม ครับ
เรื่องแรกเลยที่ต้องพูดถึงเลยก็คือเรื่องของเพลงนั่นแหละ
อ่ะฮะ
เสียงร้องอ่ะมันไม่เท่ากับดนตรี
ใช่
อ่า
ดนตรีอ่ะมันไปกลบ
ดนตรีมันกลบ
ไป
ตอนเนี้ยเสียงร้องอ่ะเบากว่าดนตรีอ่ะ
อันนี้เป็นในช่วงของเพลงนะคือเหมือนว่าเสียงร้องมันกับดนตรีมันไม่เท่ากันแล้วพอ
อ่ะฮะ อ่ะฮะ
เราฟังเรามันไม่เข้าใจอ่ะ
อ่า
คือโชคดีที่เรายังเปิดซับ
อ่ะฮะ
อ่า
เราก็เลยพอรู้ว่าน้องร้องเป็นคำไหนคำไหนอะไรอย่างเงี้ย
ร้อง
ใช่
ใช่อันนี้ก็ต้องเป็นเรื่องของการอัดเสียงละขั้นตอนการอัดเสียงหรือว่าการทำเสียงอะไร
เสียงการ
อือ
mix
อย่างเงี้ย
หือ
เพลงอะไรอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเนี่ยเสียดายตรงเนี้ยไปหน่อยอยากให้แบบถ้าเพิ่มมาเท่ากันมันจะแบบให้มัน balance กัน
อ่ะฮะ อืม เนาะถ้าเสียง
เออใช่มันจะ
มากขึ้น
ร้องแบบว่าชัดกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย
โอเค
เพราะว่าน้องอะร้องกันดีอยู่แล้ว
อืม
อืม
แล้วก็ลายแรปลาย
แรปไลน์โดยเฉพาะแรปไลน์เท่มาก
แรปไลน์แรปไลน์เท่มากชอบ
มีเสน่ห์มากถ้าเขาเพิ่มเสียงแบบเสียงน้องขึ้นมาได้เท่าแบบเสียงดนตรีอ่ะ
อืม ใช่ เนาะ อืม
อืม
มันทำให้แบบว่าเรารู้สึกอู้
อู้อะไรเงี้
มันอู้กว่านี้นิด
ใช่
ยอืม
นึงเนาะแล้วก็จะมีซีนนี้เสียดายอีกซีนนึงอ่ะ
อันนี้ก็จะเป็นซีนของการยังเป็นเรื่องของการ make up production อยู่
คือไม่ได้จะจับผิดนะแต่มัน
อ่าฮะ
อ่ะฮะ
เห็นเข้ามาพอดีมัน
ใช่
มันจะมี
ก็เลยแบบ
ใช่ใช่
ซีนหนึ่งที่เป็นซีน close up หน้าที่น้องจูเนีย
อ่า
น้องจูเนียร์ปะ
ร์กับ อ่า
ที่เป็นเหงื่อไหลอ่ะ
คือใช่เหงื่อคือ
สีท้ายๆอ่า
ใช่เหงื่อคือเยอะมากคือเราจะบอกซับหน้าให้น้องหน่อยอะไร
ท้ายๆเลย ใช่
อืม
อย่างเงี้ยเออ
คือรู้สึกว่าถ้ามันเป็นซีนในที่ว่าแบบว่าเต้นอ่ะเต้น
ที่
อ่าอ่า
รวม
เต้นอ่ะมัน
อ่า
perform รวมอ่ะอันนั้นเข้าใจได้แต่นี้มันเป็นซีนแบบถ่าย
มีเหงื่อได้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเออเพราะมันร้อน
close up
ใช่
ที่หน้าของน้องอ่ะ
อืม
คือ
เราเลยคิดว่าน่าจะแบบไปซับหน้าก่อนให้น้องแล้วก็ค่อยเรียกน้องมาถ่ายในซีนนั้นๆที่เป็นซีน
ต้องซับให้น้องก่อน ซับให้น้องก่อน ใช่
close up อะไรอย่างงี้
เพราะวันนี้มันเห็นชัดจริง
ใช
อืม
่
เลยแบบเสียดาย
แล้วน้องแบบเหงื่อเยอะมากสงสารอืม
นะครับนิดนึงแต่ว่าโดยรวมทั้งหมดคือดีนะดีเลยรู้สึกว่าพอออกมาแล้วมันโอเคอ่ะ
อ่ะฮะ อืม
โอเคเลยเพลงก็ดี
สำหรับการเดบิวต์อะไรอย่างงี้
ท่าเต้นล่ะเป็นไง
ถ้าเต้นเรารู้สึกว่า
เราว่าท่าเต้นมันแอบยากไปหน่อย
แอบยากด้วยแหละ
พอแอบยากปุ๊บอะมันเลยทำให้เหมือน
เราอะ
การที่จะแบบ
คือเหมือนเวลาเรามองเราจะรู้เลยว่า skill คนไหนอะในการเต้นที่แบบว่าคนนี้เต้นเก่งคนนี้เต้นเก่งรองลงมาอะไรอย่างเงี้ยคืออันเนี้ยเราจะเห็นชัดว่าน้องไนท์แบบว่าเต้นค่อนข้างเก่งอะไรอย่างงี้
อ่าฮะใช่คนนี้
เห็น
เออ
เห็นอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่
คือ เราอยากจะบอกน้องๆว่าในโอกาสที่มีทำงานแบบว่าในอัลบั้มถัดๆไปหรือเพลง
อือฮึ
เพลงเราถัดไป
ต่อๆไปเราอยากให้แบบว่าฝึกฝนเรื่องของการเดิน blocking กับการเต้นให้เออแบบให้มากขึ้นอะไรอย่างงี้เออ
อ่า blocking blocking ใช่
มันจะเป็นเพราะว่าท่าเต้นมันดูแบบยากด้วยแหละพี่ว่านะพอบางทีการให้เต้นที่เป็นลายเดียวกันมันเลยแบบ
ใช่
จะมันต้องใช้เวลาในการฝึกฝน
ยาก อ่า
อืม
ที่
ฮะ
หนักแล้วก็ต้องซ้อมหนักกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยแต่เข้าใจนะแต่คือโดยรวมดูนี่คือโอเคนะ
ใช่ โอเคเลย
เพราะว่าท่าเต้นกับเพลงมันก็ยังเป็นไปในทิศทางเดียวกัน
ไปในทางเดียวกัน
ครับ
แล้วแบบมันแล้วเราต้องรู้สึกว่าต้องอยากโยกตามอะไรเงี้ย
สนุก ใช่โดนเขาเรียกว่าพอ
อืม
beat ขึ้นมาแล้วเราก็อยากเต้นตามแล้วอะไรอย่างเงี้
ใช่
เนาะนะครับก็นับว่าเป็นวงบอยแบนด์อีกหนึ่งวงที่ควรจะต้องแบบว่าได้รับการสนับสนุนเพิ่ม
ยเออ ครับ
อืม
ขึ้นมากๆเพราะแบบมาแค่นี้ก็คือแบบ ปังแล้ว
ก็ปัง
โอเคโอ
ว่า
แล้วนะ
เคโอเคเลย
เออแล้วมันเป็นอย่าลืมว่านี่เป็นเดบิวต์
เดบิวต์
อ่า
เพราะฉะนั้นหลายๆอย่าง
เรายังมีสิทธิ์ที่จะได้เห็นพัฒนาการของน้องอีก
ใช่
น้องๆอีก
เยอะอีก
แล้ว
เออ
มากมายถ้าได้รับการสนับสนุนจากทุกคน
ใช่
โดยไปช่วยกัน stream และฟังเพลงน้องๆกัน
นี่ก็ปล่อยแล้วช่องทาง YouTube นะก็ไปฟังแล้วก็ไป
ครับ
stream ให้น้องได้ก็สนับสนุนนะเราอยากให้วงการ
ครับ
T-POP ได้พัฒนาไปไกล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 มากกว่านี้อีก
เหมือนเขาถือว่า T-POP จงเจริญอะไรอย่างนี้
มากกว่านี้ ใช่
อุ้ยแล้วเดี๋ยวมีนี่ T-POP Stage
อ่า
อ้
Show
เอออยากเห็นน้องขึ้น stage
าว อืม
ก็ต้องไปดูแลว่าจะเป็นยังไงนะครับโอเคแต่นี้ก็จบแล้วนะผมสำหรับ
ครับ
Reaction ตัว MV เพลง Mayday Mayday นะครับผมจากบอยแบนด์วง ATLAS นั่นเองนะครับผมก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy แล้วก็สนุกไปด้วยกันนะครับก่อนจากกันไปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับแล้วก็ฝากแท็ก IPOND TV ใน Twitter ด้วยนะครับสำหรับวันนี้พวกเราทั้ง3คนก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ไปเจอใหม่ทีนึงกับ Reaction ในคลิปหน้านะครับผมวันนี้ไปแล้วนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ